สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวถูกหวย 30 งวดหลังขอโชคลาภจากพ่อพญานาควันที่ 28 ตุลาคม 2564 ที่วัดอาคมสิทธาภรณ์หมู่ที่ 1 ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราพระใบดีกาคณาทิพย์สันตจิตโตเจ้าอาวาสได้เป็นประธานบวงสรวงองค์พญานาคปู่ภุชงค์นาคราชกับแม่ย่าศรีบางตาลหลังจากมีการบูรณปฏิสังขรณ์จากบ่อเดิมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยเป็นกำลังทรัพย์จากนางสาวณัฐการศรีสดอายุ 32 ปีผู้มีจิตศรัทธาที่เคยเดินทางมายังวัดแห่งนี้แล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาองค์พญานาคจนถูกรางวัลมากกว่า 30 ครั้งในรอบ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมาซึ่งขณะที่จุดธูปทำพิธีนางสาวณัฐการได้มีอาการแปลกๆตัวสั่นปล่อยโฮประมาณ 2-3 นาทีก่อนจะมีอาการดีขึ้นตามลำดับจากการสอบถามนางสาวณัฐการเผยว่าเดิมที่เดินทางมายังวัดแห่งนี้แล้วเห็นแสงออกมาจากลูกแก้วสีน้ำเงินในบ่อพญานาคเมื่อเรียกให้เพื่อนที่มาด้วยกันดูแต่ไม่มีใครมองเห็นจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเกิดจากความศรัทธาทำให้มองเห็นขอให้ลูกมีโชคลาภและจะกลับมาทำบุญบูรณะวัดและบ่อพญานาคแห่งนี้หลังจากกลับไปชีวิตตัวเองก็ดีขึ้นทั้งหน้าที่การงานและโชคลาภตลอด1 ปีครึ่งที่ผ่านมาจนถูกหวยทุกงวดมากน้อยต่างกันไปกว่า 30 งวดแล้วโดยวันนี้จุดประทัดได้หมายเลข 28 และ 691 ทั้งนี้ในเรื่องของโชคลาภทำให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงหรือคนที่ตนเองรู้จักต่างเริ่มใส่ศรัทธาเดินทางมาร่วมบวงสรวงพญานาควันนี้นอกจากนี้ตนเองได้อธิษฐานไว้ก่อนหน้านี้ว่าหากมีโชควาสนาอยู่แบบนี้จะนำเงินสดจำนวน 100,000 บาทมาร่วมสร้างพระประธานที่วัดแห่งนี้ที่กำลังจะสร้างขึ้นและงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาตนเองก็ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่จึงเดินทางมาบูรณะพ่อปู่พญานาคภุชงค์นาคราชกับแม่ย่าศรีบางตาลและเตรียมจะมอบเงินในการสร้างพระประธานให้กับทางวัดต่อไปทางด้านพระใบดีกาคณาทิพย์สันตจิตโตเจ้าอาวาสวัดอาคมสิทธาภรณ์เผยว่าเดิมที่วัดแห่งนี้รกร้างเก่าชำรุดทรุดโทรมเมื่อตนรับตำแหน่งเจ้าอาวาสก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัดขึ้นซึ่งเกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภหลวงพ่อสำเร็จทันใจไอ้ไข่และบ่อพญานาคปู่ภุชงค์นาคราชกับแม่ย่าศรีบางตาลแล้วกลับไปมีโชคมีลาภจึงเดินทางกลับมาช่วยกันบูรณะวัดแห่งนี้อย่างไรก็ตามใครที่ชอบเลขหางประทัดซึ่งมีเลข 28 และ 691 สามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ